นั่งเชิญนั่งค่ะ
เราบอกกินนี่
ฐานนี้นะคะ พี่น้องผู้กำกับลูกเสือจะได้ทานข้าวอร่อยหรือไม่อร่อย จะเป็นการประกอบอาหารแบบชาวค่ายนะคะ ซึ่งจะมี
ส้มตำคิดถึงส้มตำ
การสาธิตอันแรกนะคะก็คือ ขอไข่สักใบหน่อยค่ะ
ไข่
อันแรกที่จะให้ดูก็คือไข่ ที่ไข่ดิบนี่แหละค่ะเราใช้หนามหรืออะไรก็ได้ส้อมก็ได้ที่เป็นของแหลมจิก ไป จิกไข่ซะก่อนเพื่อไม่ให้เวลาเราห่อแล้วมันจะไม่ระเบิดเวลาเราทิ้งเข้ากองไฟนะคะก็จิกให้มันเป็นรู1 ถึง 2 รูเสร็จแล้วเอากระดาษแช่น้ำนะคะกระดาษแช่น้ำกระดาษที่ดีที่สุดคือกระดาษหนังสือพิมพ์มันจะนุ่มแล้วก็ห่อตรงนี้ได้แน่น พอห่อเสร็จแล้วโยนเข้ากองไฟเลยค่ะ เรียกว่าเผาไข่ เรียกว่าไข่เผาหรือเผาไข่ก็ได้เนาะ เดี๋ยวจะให้ชิมว่าอร่อยไหมนะคะเดี๋ยวจะให้ชิม อันที่สองก็คือ ถ้าเราเข้าไป พาลูกเสือไปเข้าค่ายพักแรมปรากฏว่าลูกเสือไม่มีน้ำมันพืชน้ำมันหมูน้ำมันมันอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำไข่ดาวเราก็จะมีการทอดนะไข่ใบตองโดยการใช้ใบตองนะคะ โดยการใช้ใบตอง2 ใบ ตอนนี้ท่านผอ.ธวัชจะสาธิตกันใบตองมันจะมีอยู่2 หน้า เอาด้านที่มันคือด้านนี้ด้านที่มันลง นะคะแล้วเอาด้านที่ไม่มันนี้ขึ้นเราจะ ให้วางไว้ที่กระทะเสร็จแล้วเมื่อใบตองมันถูกความร้อนมันก็จะเกิดความร้อนอยู่บนใบตองนี้เราก็ต่อยไข่ลงไปเสร็จแล้วก็อีกใบตองใบหนึ่งที่ไม่ใช่ความมันนะคะด้านที่ไม่มีมันประกบลงไปด้านมันก็จะอยู่ด้านบนเราก็พลิกกลับได้นะคะมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนเรา มีน้ำมันอยู่ที่กระทะนะคะซึ่งท่านผอ.ธวัชโชว์หน่อยค่ะ เสร็จไปแล้วหนึ่งนะคะหนึ่งใบเดี๋ยวเราจะให้พี่น้องผู้กับลูกเสือลองทำทีนี้เรามีมัน เราทำยังไงจึงจะได้รับประทานมันอย่างอร่อยอร่อยเราก็ทำกองไฟเสร็จแล้วเราก็โยนเข้ากองไฟ เหมือนกันเผามันเผากล้วย ทีนี้เราไม่อยากกินแบบอย่างนี้แต่เราอยากกินเผ็ดๆนะอยากกินมีรสชาติเราก็จะเป็นเรียกว่าหลาม หลามในที่นี้มี2 กระบอกอ้าวเจ้าของกระบอกมาหน่อยค่ะ เจ้าของกระบอกหลามไปไหนล่ะ เอาเปิดเลยค่ะเปิดเลยอันแรกอ้าวคณะเรานี่แหละช่วยกันเปิดหน่อย
ผมจับกล้องอยู่
เปิด ปลานะคะปลาเพชรปลาดุกหรือปลาอะไรก็แล้วแต่
ท่านพิสิทธิ์ช่วยหน่อย
เราจะใช้เตาสามขาที่อาจารย์ไปเรียนมาแล้วนะคะแล้วก็ก่อกองไฟไว้ด้านล่างแล้วก็ย่างนะคะลักษณะคือใช้กองไฟประเภทไหนมันถูกกับ อาหารที่เราจะปรุงประเภทไหนนะคะกระบอกแรกคือ
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นเอามาโชว์เลยค่ะยกเลยยกมา
อ่ะมาจับให้ผมหน่อย มาเดี๋ยวผมใส่หมวก
ไข่ตุ๋นค่ะ
เดี๋ยวเขาใส่ให้ด้วย
ไม่น่าจะร้อน
ร้อนเปิดฝาเราจะทำเป็นหม้อนะคะเรียกว่า อันนี้คืออะไร
ไข่
ไข่นะไข่ตุ๋น
ไข่ตุนไข่ตุน
ไข่ตุ๋นอันนี้คือฝาหม้อนะคะ คุณครูถ้าพาเด็กนักเรียน ไปแข่งทักษะทางวิชาการนี้อาจจะ ถ้าเป็นลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่เขาจะเรียกว่าการจัดค่ายนะประกอบอาหารเขาจะมีการทำหม้อโดย ลักษณะของหม้อคือจะมี นะคะจะมีข้อของไผ่นะคะสองข้างแล้วเจาะตรงกลางแล้วทำตัวเนี้ยเป็นฝาปิดได้ทีนี้ทำได้หลายอย่างอันนี้คือตะแคงไปข้างหน้าเลยค่ะอันนี้คือการตุ๋นนะคะ การตุ๋นโดยหม้อไม้ไผ่นะคะ หม้อไม้ไผ่ โอเค ไม่ไหม้นะคะไม่ไหม้เดี๋ยวจะให้ชิมอร่อย ทีนี้ถ้าเป็นข้าวล่ะ ถ้าเป็นข้าวเราทำหม้อหุงข้าวไม้ไผ่เสร็จแล้วอัตราส่วนของการหุงข้าวก็คือ อะไรคะ1 ต่อ 2ใช่ไหมคะคือข้าว1น้ำ2มันก็จะเหมือนหม้อหุงข้าวเลยเม็ดก็จะเรียง เขาที่ไปทักษะได้เหรียญทองระดับประเทศมาแล้วนี่เขาใช้ข้าวสาวให้มันจะเรียงเม็ดสวยมากนะคะตอนนั้นท่านอาจารย์พิทักษ์เอาไปแข่งได้ระดับประเทศได้เหรียญทองมา ใช้ข้าวสาวให้เนี่ยมันจะเรียงเม็ดแล้วก็สวยนะคะ ทีนี้ต่อไปกระบอกที่2ค่ะ
อันเดียวกัน
อันเดียวกันใช่ไหมคะโอเค ถ้า
อันเดียวกัน
มีอีกอันหนึงก็คือการหลาม คุณครูถ้าปลาดุกไหนปลาดุกขอปลาดุกหนึ่งตัว ปลาดุกนี่นะคะทำได้หลายอย่างทำเป็นแกงหรือทำเป็นหลามหรือทำย่างก็ได้ปลาดุกนี่ตัดแล้วก็ทำกระบอกไม้ไผ่อย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือการย่าง สุกแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้ชิมไม่ต้องกลืนน้ำลาย เดี๋ยวจะให้ชิม หลามปลาดุกก็เหมือนกันตัดเป็นท่อนท่อนท่อนแล้วเอาเครื่องปรุงทุกอย่างปรุงเสร็จแล้วก็ยัดลงในกระบอกแล้วก็ทำ เขาเรียกเตาอะไรนี่ เขาเรียกเตาอะไรไปเรียนมาแล้ว เตาอะไรคะ เตาต่างระดับ ไม่รู้ล่ะเรียกเตาอะไรก็ไม่รู้ดูสาธิตกันเอาว่าเตานี้แหละนะเราสามารถใช้ตัวเนี้ยนะคะเป็นหลามเป็นหม้อตุ๋นเลยตุ๋นมันก็จะสุกก็จะอร่อยนะคะทีนี้เนื่องจากว่า ของเรานี้ทำสองอย่างให้ดูก็คือ กระทะขอหมู่ละหนึ่งคนยืนผู้หญิง จะให้มาทำไข่ให้เพื่อนกิน มาเร็วๆเอามาลองดูที่ว่าไข่กระทะที่ท่านผอ.ธวัฒน์ทำเนี่ยนะคะแล้วเราทำมันจะต่างกันไหม
แล้วก็ลงสี่ชุด
อาจารย์เคลียร์ ไข่ออกจากเตาให้หน่อย นั่นไข่ตรงนั้นน่ะอาจารย์ผู้ชายมาเคลียร์ไข่ออกให้หน่อยนั่น ไข่กับมันอยู่ที่ตรงเผานะคะ
ไอ้หมูไหนหมูหนึ่ง
หมูหนึ่ง หมูหนึ่งทำ นะคะ ไม่จำเป็นต้องว่าเราเข้านั่นนะอาจารย์เอาไปอยู่บ้านเราไม่ต้องใช้น้ำมันก็ได้นะคะอยากทาน ไข่ที่ไม่มีน้ำมันอ่ะเราก็ทำใบตองเอาอยู่บ้านทำนะทำใบตองแล้วก็ทานกับกาแฟอร่อยดีนะมันจะหอมใบตองนะคะ ให้มันร้อนก่อน ยากแต่ว่ามีต้นกล้วยนี่ ไปซื้อมาใบมือละตับสองตับมา เสร็จแล้วมันร้อนเร็วมากเลยกระทะนี้แล้วอีกใบหนึ่งประกบ
รอหัวแก่เฮาจิ้มไว้กัน
สี่ชุด
สุไฟจิ้มไว้
เอาให้เยอะๆหน่อยเอากล้วยเอามันเอาให้ครบ
คนซิมเด้อลองในมูน่ะ
อย่าไปกดตรงกลางนะเดี๋ยวไข่จะแตก ในขณะที่เพื่อนทำนะคะหัดทำเดี๋ยวเจ้าของวิชาเขาจะมอบหมายว่าอาจารย์จะต้องไปทำอาหารอะไรชาวค่ายมาส่งหนึ่งอย่าง เดี๋ยวเขาจะมอบหมายนะเราก็เลือกเอาแต่คงไม่มีมันแล้วนะ เพราะมันเอามาสาธิตให้พวกเราชมเฉยๆเอาพลิกกลับเร็วอย่างเร็วนานแหละโอ้ตบมือให้โมหนึ่งหน่อยค่ะ สุดยอดแสดงว่าอยู่บ้านทำกับข้าวเป็น
เอาแบบกินได้หรือแบบตำนาน เอาแบบตำนานนะ
ตัวแทนแต่ละหมู่ยืน มารับเอาหนึ่งจาน ในนั้นมันจะมี อาหารอยู่ในจานนั้นแบ่งเท่ากันนะคะเราไปชิมดูสิ ตัดไปเลยแบ่งกันไปคนละชิ้นสองชิ้นที่อยู่ในกองไฟก็ออกมาด้วยนะคะ
หาที่วางก่อนนะ
มันเหลือเลยอันนั้นสี่จานเลยนะ สี่จานเลยครบเลย เหลือด้วย
หมู่สองทีนี้หมู่สองไข่หมู่สอง ไข่หมู่สองเอาไปตองในถุงนะลูก
อันนี้คือว่าใหม่อันนี้คือใหม่
แบ่งกันนะแบ่งกันแบ่งกัน โอ้เห็นแบบนั้นอร่อยนะคะ
มันลามคือพวกนี้แถว
ไม่ได้หากินง่ายๆนั่นน่ะ
ไข่ค่ะเดี๋ยวให้ เขาจะให้ชิม
อันนี้ไม่ลงตัวเอาไว้วิทยากร
ให้เด็กชิม อันนี้ให้ชิมตอนไหนคะ
อันนี้เอาไปให้เขาชิมเอาช้อนไปด้วยยังไงช้อนก็มีนี่ เอาเปิดให้ชิมไปเลย
บอกเอาเนี่ย
ถือกระบอกช่วยถือกระบอกไม้ไผ่เนี่ยไปเลยค่ะถือเตาไอ้ถือหม้อไม้ไผ่เนี่ยเดินเลย
ได้เตาน้ำเนี่ยเตาน้ำนายพวก ยอดไลน์นี่ได้เนาะ
โอ้ถ้าคนสวยทำกับข้าวอย่างนี้ได้กินทุกมื้ออร่อยนะเพราะในหลักสูตรนี้เราจะต้องประกอบอาหารเอง
ให้ชิมให้ชิม
ตั้งแต่คืนนี้เย็นนี้เพราะฉะนั้นจะอร่อยหรือไม่อร่อย
ว่า อร่อยไหม
ล้ำไข่ล้ำไข่
แสดงว่ากล้วยอร่อยใช่ไหมนี่ แย่งกันกินกล้วย เอาพลิกเร็วๆค่ะพลิกเร็วๆครับ
อร่อยไหมคะ
อย่างนั้นแหละ
ไปทำที่บ้านนะ
ตบมือให้หมู่สองหน่อยหมู่สองไข่ก็สวยนะคะ
อร่อยไหมคะ เอ อ
คนก็สวยด้วย
ตุนเขาเรียกตุนหลาม
ตุนตุนละ
หมู่สามไป
หลามไข่
หมูอื่นหมูอื่น
หมู่หนึ่งทำแล้วเอาไปสิครับผลงานตัวเองหมู่หนึ่ง
ดูครับดูชิมได้ครับ
หมู่หนึ่งเอาไปทานเลยค่ะหมู่หนึ่งทำแล้วเอาไปทานเลยหมู่สองเอาไปเลยค่ะ
อันนี้หมูนี้ชิมแล้วหมูนี้หมูนี้
หมู่หนึ่งไข่หมู่หนึ่งเอาไป
อาชิมค่ะ
ดูหน้าตา
ให้ชิมนะคะ ให้ชิมนะคะ
ได้นะ
เอาต่อยไข่ลงไปก่อน
จะเป็นแบบนี้แหละ ดูดี
มันจะมีมันม่วงด้วยนะอร่อยนะคะมันม่วง เอาฝาปิด
ดูดีๆดูดีๆนะคะ
อีกใบหนึ่งประกบ
ชิม
ชิมนะคะ ทุกหมู่ชิมนะคะ
ชิมจะไหนมันก็ยังอยู่แหม
แซ่บบลา
มันไม่ได้ใส่น้ำดิ
เป็นไงคะ รสชาติ
อร่อย
โอ้ยอร่อยใช่ไหม ดูนะคะว่าเขาทำยังไงนะคะ ชิมหน่อยค่ะ
ถ้าใครไม่มีรสชาติมีซอสให้นะคะ
เอาไปเลยให้เข้าไปเลย
มีซอสให้เหยาะนะ
มีเนี่ยข้างในเนี่ย
มีซอสให้เหยาะมีซอสให้เหยาะ
เต็มเลย ให้เขาถือเอา
หมู่ไหนไม่มีรสชาติมีซอสให้เหยาะ
นี่ข้างในเนี่ย
เหยาะเร็วๆหมู่อื่นอยากได้ไหม
โอ้
เร็ว
ให้ชิม
ครับ
เอา
แซ่บบ่
ตองวางแล้วเอาไปตองวางลูก
จอดจังไงวะ
หนูช่วยหน่อย
ใครหยอดใครหยอดใคร
ให้เขาเลยให้เขาเลย
ต่อไปเอาหมู่สี่หมู่สี่
ใครจะชิม
ปรบมือให้หมู่สามหน่อยหมู่สามเป็นแล้วหมู่สามเป็นแล้ว เร็วเร็ว ได้แล้วได้แล้ว อ้าว
เอาไข่ใส่
หมู่สี่หมู่สี่
เอาไข่ใส่ เอาไข่ใส่เลยเอาใส่เลย
เอาถามหน่อยว่าอร่อยไหม ไม่ตอบเลยเอาใหม่อร่อยไหม ต่อไปนี้กินน้ำรวมแก้วรวมขันกินข้าวหม้อเดียวกันมันจังเลยทีนี้มันจะมันหรือไม่มันอร่อยไม่อร่อยท่านต้องทำเองแล้วนะคะ
เอาใบตองเอาใบตอง
อ๋อมายืนถ่ายรูปเหรอคะ
เอาพริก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 
มาให้กำลังใจขอบคุณค่ะ
พริก
อ้าวพริกเร็วโอ้ยมันยังไม่สุก
สุกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นๆใจเย็น
เอาไปเลย
พริกแรงไปหน่อย
ไฟมันแรงไปหรือเปล่า
ๆเป็นแล้วเป็นแล้วหมู่สี่ก็เป็นแล้ว
มันไฟมันแรง
ปรบมือให้หมู่สี่หน่อย
ไฟมันแรงต้องยกกระทะหนีหน่อยนึง
ไฟมันแรง
ไฟแรงไปครับ
ใบตองใบตองใบตองเอาใบตองรองมาให้หน่อย
ใบตองมันใบตองมันไหม้
เอาพริกอีกเอาพริกคืนเอาพริกคืน
มันจะเหลือเท่าไหร่ก็อยู่ในใบตองนั่นแหละ
ถูกไหม ก็เอาไว้ให้ละ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
พอแล้วสุกแล้วล่ะ
กระทะ เตามันแรง
เตาแรงยกกระเตาลกเตาเอาเหรอ
ปรบมือให้หมู่สี่หน่อยค่ะ
ยกกระทะออกยกกระทะออก สุก
ฐานนี้มีใครสงสัยอะไรอีกไหม
ไข่ดาวไข่ดาวไข่ดาว
ที่สามารถที่จะทำประกอบวิชาชาว
ไข่ดาว
ต้องพระพี่เลี้ยงเป็นผู้ชิม
ค่ายคือปรุงอาหารชาวค่ายได้แบบไหนบ้าง หรือใครมีประสบการณ์อยากจะแชร์กับเพื่อนมี
เอาไปเลย
ไปเลยครับไปเลยครับ
ไหมคะ โอ้ยบ่มีแล้วเฝ้ากินเบิ่งนู่นนั่งกินเอากินเอาบ่ปากบ่ติ่งค่ะเนี่ยอร่อยไหมคะ
เนี่ยใส่ช้อน
อร่อยอ้าว
เหลือ
ในคืออะไรครับ
ก็อันนี้แหละ ครับที่พอสวัสดิ์ทำคนแรก
อ่ะพวกเย็นนี้ ไม่ทานข้าวเนาะเย็นนี้เนาะ อ้าว หมู่หนึ่งไม่เอาเหรอซอสอ่ะอ้าวหมู่สองเอาซอสไป อ้าวถ้าไม่มีใครสงสัยนะคะก็ขอสรุปหนึ่งพวกเราทำชาวค่ายอาหารชาวค่ายประกอบง่ายๆแต่ต้องมีวัสดุอุปกรณ์ตามธรรมชาติสองนะคะถ้าเราไม่มีหม้อไฟเราก็ใช้หม้อไม้ไผ่ได้ใช่ไหมคะเราหุงข้าวได้เราปรุงอาหารในหม้อไม้ไผ่ได้แต่เวลาใช้ไฟอย่าใช้ไฟแรงมันจะไหม้ก่อนเพราะฉะนั้นต้องไฟปานกลางหรือไฟพอดีพอดีนะคะมันก็จะสุกแล้วก็อร่อยหอมนะคะถ้าไม่มีใครสงสัยก็สวัสดีค่ะ
ทานกำลังกาพอดีนะ
ขอบคุณคุณป้ากล้วยนะครับ คุณครูรัชคุณจันใจนะครับ ที่มารวมอาหารชาวค่ายใครยังไม่อิ่ม พอสวัสดิ์ ใครไม่อิ่มยกมือครับ นี่เสิร์ฟ มาเลยครับมาเลยโอ้ยได้กินตุนไข่ มีดไหมครับมีดไหม มีดไหมมีข้าวไหม สิไปกินข้าวแรกวีพ่อคอย
กล้องเอาไปรถนะ
ข้าวแรกไปกินก็ได้เว้ย
เนี่ย น่าเอาไปใส่ขยะนะ ใส่นั่นด้วยนะ
ครับเราเดินทางมาหนึ่งรอบแล้วก็ได้เรียนรู้แต่ละฐาน แล้วก็มาเจอฐานรวม หิวหลายๆมาเลย หมอสวัสดิ์ ผู้ดิยกมือถึงได้ยืนส่งแน่ส่งแน่ เอา หมู่สาม เป็นรางวัลหมู่สามเพราะว่า มานั่งก่อนเพื่อนครับ เฮ้ยจริงจริงจริงเชื่อผม ครับ เราเดินทางมาแล้วต่อไปเป็นงานของท่านนะครับ เป็นงานของท่าน ส่วนงานแต่ละงาน จะส่งผมวันไหน ให้ฟังวิทยากรประจำหมู่ของท่านนะครับ ประจำหมู่ของท่านนะครับผมมีงานของให้ท่านอยู่10 งาน งานละ10 คะแนน เป็น100 คะแนน เราเดินทางมาแล้วครับเดินทางมาแล้วเดินทางมาแล้ว หนึ่ง ตุนไข่ อยู่ไหนล่ะไข่อยู่ไหนตุนไข่
อยู่นี่ก็เหลือนี่
กินอยู่
อยู่นี่ก็เหลือนี่ อันนึง
ตุนไข่ด้วยกระบอก
อันนี้หมดหรือยังนี่
ยังครับ
แล้ว
เอายกให้หน่อย ยกให้หมูซี อันนี้ยกไปให้หมูซี
สี่
ไปหมูซีหมูซีเอาชิมเลยหมูซีเอา
ครับ
เอาไหม ชิมเลยชิม
ฮะ มันว่ามันไหม้แต่มันบ่ไหม้เด้อแต่ดอก เอา
ตุนไข่ด้วยกระบอกไม้ไผ่ จะส่งวันไหนฟัง คำ ประสานงานจากวิทยากรประจำหมู่แต่ การตุนไข่อย่าตุนอยู่นอก
มันไม่สุก ไข่ทอดอร่อย
มี อยู่บางรุ่น บางค่าย ตุนอยู่ข้างนอกแล้วเทใส่กระบอกมาส่ง ลักไก่เห็นว่าลักไก่ ถ้าท่านตุนไข่ด้วยกระบอกไม้ไผ่มีคะแนนครับแต่ท่านตุนข้างนอกมาเทใส่ได้ศูนย์นะ ได้ศูนย์นะครับ เห็นว่าอร่อยโอ้ยยังแซ่บขอเขาแนวมัน <laughs> หนึ่งตุนไข่ด้วยกระบอกไม้ไผ่ ส่วนจะส่งวันไหน ฟังวิทยากรประจำหมู่ของท่านนะครับ ตุนไข่แล้วนะครับสอง ที่เก็บเครื่องมือ ที่เก็บเครื่องมือ เราเรียนแล้วเราไปเรียนเข้าฐานแล้ว เราต้องทำสามสุขาภิบาล ให้เราทำ ถังขยะเมื่อก่อนเราจะขุดเป็นหลุมเปียกขยะหลุมเปียกขยะหลุมแห้ง ทุกวันนี้ เราไม่ขุดแล้ว เราจะเอาเป็น ถังขยะลอย ขยะ ลอยเปียกขยะลอยแห้ง ต่อไป ฉันวางถ้วยจาน หมู่ใดบ้างที่ถ่ายภาพไว้ยกมือ
ทุกหมู่
โอ้ เป็นแค่ตัวอย่างให้ท่าน ดูว่า โอ้ภาษาทำเนี่ย ทำสวยกว่านี้วิทยากรให้เต็ม 10เลยครับ ใช้วิจารณ์นะครับ ต่อไปหิ้งลอย หิ้งลอยที่แขวนไว้บนฟ้า หิ้งลอย ต่อไป เตาลอยเห็นไหมที่เรายกออกไปแล้วก็มีฝนตกมีเพลิง ข้างบนเตาลอย คืองานของท่านนะครับงานของท่านนะงานของท่าน งานต่อไป งานต่อไป เมื่อเรามานอนค้างแรม ท่านต้องซักผ้า ต้องมีราวตากผ้า ราวตากผ้า ซื้อกันบ้าง แสดงว่าอยู่บ้านเคยซักผ้าเลยเมียซักไงนี่ กระมัง ครับต้องมีราวตากผ้า เมื่อเราไปนอนอยู่รวมกันใน shelter ต้องมีที่วางรองเท้า ฉันวางรองเท้า เห็นไหมภาระงานเราเนี่ย เรามาอยู่ค่ายลูกเสือเราไม่เหมือนอยู่
วันนี้จะเป็นวันที่เขานอนดึกเนาะ
โรงแรม เราต้องใช้อุปกรณ์ที่จัดให้
เพราะเขามีงานเยอะ
ฉะนั้น
มือแรกสิ
คืนนี้
ครับ
นะ ต้องส่งงานพรุ่งนี้4รายการ รายการละ10คะแนน โอ้ยคะแนนเต็มร้อยไหม ส่วนจะทำอะไรบ้างให้ไปฟังวิทยากรประจำหมู่เขาจะมาสั่งว่าคืนนี้ทำอะไร ส่วนอุปกรณ์ทีนี้อุปกรณ์ อยู่ที่ด้านหมู่บ้านน้ำบุเบิดนะครับ ก็จะมี ไม้ไผ่ให้ท่าน ไม้ไผ่ เมื่อเขาให้ส่ง9รายการ10รายการแต่พรุ่งนี้ตรวจแค่4รายการ มี10รายการแต่ตรวจแค่4รายการ ท่านต้องบริหารหนึ่งไม้ไผ่ที่ให้เท่ากันทุกหมู่2เชือกฟางครับ มันมีบางรุ่น เพิ่นโทรศัพท์หาผัวเพิ่น ซื้อเสื้อผ้ามาส่งแน่ หมู่เพิ่นได้สีเหลืองผัวเอาสีแดงมาให้ เมื่อผูกมาเนี่ย ถูกตัดกันนะครับ ฉะนั้น ไม่ใช่ชี้โพงให้กระรอกนะถ้าจะ สั่งคนข้างนอกเอาเชือกมาส่งต้องบอกเอาสีอะไรด้วยนะ ครับ ครับเชือกฟางผมมอบให้หมู่ละสองม้วน ท่านจะฉีกจะแบ่งก็เรื่องของท่านนะครับ เราต้องส่งงานอยู่10งานนะครับ แล้วจะมีเครื่องมือมีจอบมีเสียมมีเลื่อยมีมีด มีดพระคมไม่คม ผมส่งให้ท่าน เป็นเรื่องของท่านครับไปหลบไปฝนเอานะครับ ฝนใส่หิน โอ้ยก็แล้วแต่ของท่านนะครับ ให้ฟังคำบอกคำสั่งของวิทยากร งาน มอบให้ไม้ไผ่ได้ทุกหมู่ครับเท่ากันครับหมู่ละ8ท่อน ฉะนั้นเมื่อผมสั่งแยก ไม่ใช่เลิกนะครับถ้าเลิกคือเราไม่เจอกันอีกสั่งแยกเพราะอะไรเราจะไปสู่งานกิจกรรม ก็ ให้แต่ละหมู่ไปรับสัมภาระ นะครับสัมภาระ อยู่ ฝั่งพี่ตุ้ย เตรียมส่งงาน ครับ ใครมีข้อสงสัยถาม แน่นอนครับแค่ส่ง
พอทองสุกเรียกอะไรนะ
มีงาน10 งาน
พี่ สามารถ
ส่งพรุ่งนี้แค่4งานเอง
พี่สามารถ
จะส่งอะไรบ้าง ฟังประจำหมู่ของท่าน คืนนี้ ทราบ ทราบ ครับ รักใครรักจริง หวังว่าคืนนี้อย่านอนดึก
<laughs>
เมื่อฟังนัดหมายเสร็จแล้ว ก็ ให้สมาชิกแต่ละหมู่ไปรับอุปกรณ์อย่าลืม รับอะไรไปบ้างผมลงทะเบียนมาแล้วนะครับว่ามีจอบมีเสียมมีมีดมีปลามีเลื่อย ทุกอย่างมีไหม โอ้ยสมมติกินข้าวไอ้แม่ข่อยเอ้ย ยังกินอยู่แซ่บหลายหลายหวังว่าคืนนี้ เราจะไม่นอนดึกสวัสดีครับ
นั่งครับนั่ง ฟังนัดหมาย
โอเคเรียบร้อยนะครับ สำหรับ วิชาชาวค่ายก็เรียบร้อยนะครับ
18 นาฬิกาวันนี้หมู่บริการชักธงลง นะครับผู้เดิมเมื่อเช้า ผู้ที่นำร้องเพลงชาติเมื่อเช้า
โอเคนะครับ
ให้สัญญาณนกหวีดนะ เป่าให้ถูกต้อง
<coughs> เดี๋ยวพอ
ให้สัญญาณให้ถูกต้อง
พักแถวนะครับ
เป่าให้ถูกไปฝึกให้ถูก
พอ แยกแถวนะครับเขาก็จะมารับ
ฝึกกับใคร ฝึกกับคนที่รู้ใจ
อุปกรณ์รับไม้ไผ่ตรงนี้นะครับ หมู่ละเท่าๆกันนะครับ
แต่งเครื่องแบบครบทั้ง3ท่าน 17:55 น.ให้มารออยู่ตรงนี้เลย นะครับ เดี๋ยว จะซักซ้อมอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้ง 3ท่านหลังจากแยกไปแล้วเนี่ยก็
งานกลุ่ม ทำคนเดียว
มาพบ
งานเดียวทำหลายคน
บริการนะสองหมู่ใช่ไหมใครชักธงใคร
งานกลุ่มทำคนเดียวงานเดียวทำหลายคน
ต่อไป แบ่งภาระหน้าที่นะครับ ที่ท่านรับทราบไปแล้วเมื่อกี้ไปรับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยวิชาสวนสนาม
อุปกรณ์ชาวค่าย
ที่ไม่เราไม่ถือได้ไหมเนี่ย
อุปกรณ์พัฒนาค่าย
มันนั่งเราไม่ถือแต่ละมูเลย
ใช้งานให้ถูกนะครับเชือกฟางมัดอย่างเดียวไม่ต้องไปทำเพจแดงอะไรต่าง
ไอ้ตุ้ย พอเขามาปั๊บเนี่ย